รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลอตโทนวนิกในรายการ AEC มีทางรวยนะคะ ซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยแล้วรวยอีกไปกับการเติบโตของประชาคมอาเซียนนะคะ ท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะก็มาประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะ ที่เราก้าวมาสู่ความเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่มันเป็นความเชื่อมโยงด้วยนะคะ แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการแข่งขันกันด้วยค่ะ เรื่องนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะเอานักลงทุนค่ะ ไปลงทุนที่ไหนนะคะ แล้วก็เราจะแย่งชิงนักลงทุนเนี่ยให้มาลงทุนในประเทศเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยค่ะ ตัวช่วยของเรานะคะก็คือเรื่องของการที่เราจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ และโดยมากเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะก็มีอยู่ที่ตามชายแดนนะคะ อย่างของเราเนี่ยได้ประกาศมานะคะว่าเราจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยอยู่ 10 จังหวัดนะคะ แต่จังหวัดที่มีมูลค่าชายแดนที่สูงที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือจังหวัดตาก แล้วก็รองลงมาก็คือจังหวัดสระแก้วค่ะ ตอนแรกๆค่ะเราก็ยังมีความไม่ชัดเจนนะคะว่าระหว่างความเป็นนิคมอุตสาหกรรม กับการที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ง่ายๆค่ะ คือเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างเดียว ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ อาจจะเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับการบริการนะคะ เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงแรม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการผลิตอย่างเดียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทาง BOI ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะคะว่าสิทธิพิเศษจาก BOI เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสระแก้วประกอบไปด้วยพื้นที่ 4 ตำบลใน 2 อำเภอ ได้แก่อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอวัฒนานคร รวม 27,500 ไร่ ซึ่งตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะพัฒนาเพื่อให้เป็นศูนย์อุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตร และการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ ต่อยอดจากศักยภาพเดิมของพื้นที่ที่มีการค้าส่งและค้าปลีกค่อนข้างสูง
แต่ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากให้เกิดการค้าชายแดนเนี่ยมากขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้เป็นจุดเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ก็คือนี่คือประเด็นหลักแล้วก็อุตสาหกรรมที่พวกใช้แรงงานเยอะๆเนี่ยควรจะไปอยู่แถวนั้นเพราะว่าเพื่อความสะดวกในเรื่องของการเอา เรียกว่าอะไรแรงงานต่างด้าวที่อยู่รอบๆเนี่ยเข้ามาทำงานนะคะทีนี้ในส่วนของ BOI เองเนี่ยถามว่าเรามีส่วนที่จะช่วยผลักดันตรงนี้ก็คือว่าถ้าจะให้เกิดจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีสิทธิประโยชน์อะไรไปจูงใจนะอยู่ดีๆให้คนเข้าไปอยู่ที่แบบที่ห่างไกลนู่นนี่นั่นก็ยังไม่พร้อมเนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะต้องไม่มี pollution นะก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเบาใช้แรงงานค่อนข้างเยอะไม่ได้ก่อให้เกิดน้ำเสียอากาศเสียมากมายนะคะแล้วก็สอดคล้องกับพื้นที่ด้วยเพราะเราอยากให้ใช้วัตถุดิบในพื้นที่นี่คือหลักนะวัตถุดิบแรงงานในพื้นที่แล้วก็แรงงานเพื่อนบ้าน เราก็เลยกำหนดมา 13 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกเรื่องของเกษตรเรื่องของ พวกสิ่งทออันนี้ชัดเจนนะกลุ่มพวกนี้สิทธิ์ที่เราให้คืออะไรก็คือเรื่องของว่าถ้าต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเข้ามานะต้องเสียภาษีเราก็ยกเว้นภาษีให้ ผลิตสินค้าขายมีกำไรเรายกเว้นภาษีให้เต็มที่เลยตามกฎหมายคือ8 ปีหมด8 ปีแล้วยังลดหย่อนให้อีก 50% 5 ปีนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกเราอยากผลักดันให้เกิดแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือโดยปกติเนี่ยโครงการที่ได้รับการส่งเสริมเนี่ยเราจะไม่ให้ใช้เรื่องของแรงงานต่างด้าวไร้ฝีมือนะเพราะอยากให้มีการจ้างแรงงานไทยแต่ว่าถ้าอยู่เนี่ยนี่คือวัตถุประสงค์แล้วก็บอกอนุญาตให้ใช้แรงงานต่างด้าวแต่ต้องถูกกฎหมายนะคะ
นอกจากเหตุผลทางด้านแรงงานและความสะดวกในการขนส่งสินค้าไปยังจุดกระจายสินค้าขนาดใหญ่แล้วหนึ่งศักยภาพของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสระแก้วและนิคมอุตสาหกรรมคืออยู่ใกล้กับพื้นที่ผลิตชิ้นส่วนทั้งที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วนยานยนต์เช่นในจังหวัดปราจีนบุรีดังนั้นในอนาคตจะเห็นภาพของการลงทุนในคลัสเตอร์ต่างๆที่ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังแล้วนะคะ จุดเด่นหลักๆนะคะ โดยเฉพาะการที่เรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ชายแดนเนี่ยนะคะ ก็คือการที่แรงงานเนี่ยค่ะสามารถจะข้ามมาทำงานได้นะคะท่านผู้ชมคะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงหน้าเนี่ยนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูค่ะว่า นิคมอุตสาหกรรมที่ตำบลป่าไร่จังหวัดสระแก้วเนี่ยค่ะมีความพร้อมนะคะ มีการเริ่มต้นอะไรอย่างไรบ้างค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามานะคะ แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปพบกับนิคมอุตสาหกรรมนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชิมค่ะ ชิมครั้งนี้นะคะเป็นการชิมเพื่อชาติค่ะ ก็คือเรื่องของกุ้งมังกรเจ็ดสีนะคะ ที่อยู่ในโครงการของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีภูเก็ตค่ะ
กุ้งมังกรเจ็ดสีเกรดพรีเมียมหรือภูเก็ต Lobster ถูกรังสรรค์เป็นเมนูอาหารสุดพิเศษ Lobster with Love เสิร์ฟในร้านโออิชิแกรนด์โดยการจัดเทศกาลภูเก็ต Lobster Festival 2016 ซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนชุมชน ตามโครงการประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดภูเก็ต สำหรับเทศกาล Lobster จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน คือภูเก็ต Lobster Festival 2016 at Oishi Grand จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 31 สิงหาคมนี้ และที่จังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดงานเจ้าถิ่นพากินกุ้งมังกร ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ยังช่วยสนับสนุนชุมชนผู้เลี้ยงกุ้งมังกรจังหวัดภูเก็ตและแถบอันดามันอีกด้วย